เกษตรกรต้นแบบนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในไร่นาส่งผลให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นโดยลำดับค่ะ ที่บ้านมาแซวหมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านหวาย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม นายนิคม มัทิปิไข เกษตรกรปราดเปรื่องหรือ smart farmer เป็นอีกหนึ่งต้นแบบของเกษตรกรที่หันมาทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ประสบผลสำเร็จ และได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตร จัดตั้งพื้นที่การเกษตรเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรอินทรีย์เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งนายนิคม มทิปิไข มีพื้นที่ทางการเกษตรทั้งหมด สามสิบแปด ไร่ โดยได้จัดสรรพื้นที่เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่จำนวน สิบ ไร่ แบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆ ได้แก่พื้นที่น้ำ พื้นที่ดิน เพื่อเป็นที่นาปลูกข้าว พื้นที่ดินสำหรับปลูกพืชไร่นานาพันธุ์ และที่สำหรับอยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ในอัตราส่วน สามสิบ ต่อ สามสิบ ต่อ สามสิบ ต่อ สิบ เป็นหลักในการบริหารจัดการดินและน้ำ เพื่อการเกษตรในที่ดินขนาดเล็ก ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อันนำไปสู่การทำเกษตรที่ยั่งยืน และเกษตรธรรมชาติที่เน้นไปที่การลดค่าใช้จ่าย และการพึ่งพิงธรรมชาติค่ะ